อ่าแบ่งเป็นสอง
ก้อนคืออะไร
ก็มีแปดคน
เป็น ก้อนอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเหรอเป็นก้อนเนี่ยเหรอ
กลุ่มละ สี่กลุ่มหนึ่งอาจจะหนึ่งคนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเจ็ดคนก็ได้ เรามีวิธีใช่ไหมพิธีเก่งเลขมีวิธีคิดหลายอย่าง
อ่าไหนเห็นหรือยังกลุ่มไหนกลุ่มอยู่ไหน
อ่ะแบ่งไปเลยลูก
แบ่งเร็วให้ครูเห็นหน่อย
เอาซานี้อยู่ไหนนะ
เนี่ย
กลุ่มหนึ่งปะ
นี่กับเอ่อใครหายไป แอน
เนื่องจากบรรยากาศวันนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศใต้แสงจันทร์
อ่าไหนสี่คนขออยู่กับครูซอตรงนี้
สี่คนไปอยู่ฝั่งนี้ค่ะด้านนี้เลยนะคะ เราไปนั่งตรงเตียงนอนกันเถอะค่ะ
อ้าวเป็นคนดูหรือไง
โอเค
ไม่ครูเกดจะอยู่ฝั่งไหนอะ
เรื่องนี้ก็ได้เอา
มา
แม็ก
เขาค่ะ
เออเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวออกไป
เออเดี๋ยวเขามีเล่นละครกันนะ
โอเคโอเค
ครับ
นี่ แม็กแม็กก็เป็นคนหนึ่งที่อยากอยู่กับนี้เวลานี้ร้องไห้นะ จริงๆไม่สังเกตเห็นนี้เศร้าอะไรอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว นิ่งๆก่อนก็ได้
ไม่พอไม่ต้องออกไป อยากร้องก็ร้องออกมาให้หมดเจ้
ตอนนี้เครียดเรื่องอะไรมากที่สุด
ไม่รู้
เขาเป็นคนหนึ่งที่อยากรับฟังเรื่องราวของเจ้นะรู้เปล่า
พักก่อนพักก่อน
มันอยู่ข้างในพูดก็พูดไม่ออกไม่รู้ไม่รู้เป็นไรกู
ร้องออกมา
คิดมากเรื่องเพื่อนที่ออกไปหรือเปล่า
ก็คงคงงั้นแหละมั้งแต่แบบ
นี่แม็กแอนไปไหนลูก
เออ
ค่ะ
ไหวปะ
ไปค่ะ
จริงเหรอ
จริง ไหวเหรอ
ไม่
เอาน้ำเอาอะไรก่อนเปล่าหรือว่าจะ
ได้ค่ะโอเค
ไอ้หนูเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ย เข้าใจเข้าใจ
มันมันเป็นตั้งแต่ตอนที่เห็นไอ้ ไอ้วีที่หนูกับแม็กร้องเพลงด้วยกันอะ แล้วเห็นภาพตอนที่อยู่กับกิจ มันก็มันก็เฟลตลอด
อืม
มันก็จมจม
อืม
อยู่มันพูดมันพูดไม่ออก
เดี๋ยวก่อน
คือคือหนูรักมันมากแต่หนูพูดไม่ออก
เดี๋ยวเอา ทิชชู่ให้ ใจเย็นๆลูก
หายใจลึกๆนะ
อืม หายใจหายใจ
บางวันก็เหมือน
มันก็เหมือนรู้สึกแบบที่
บางวันมันเหมือนว่าหายดีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
พอ พออยู่เงียบๆมันก็เอาอีกแล้ว
มันเอาอีกแล้ว ผมก็รู้สึกเหมือนมาไม่เต็มเหมือนบางทีมันต้องฝืน ฝืน
คือตั้งแต่ตอนตอนกินออกก็ก็เศร้าค่ะแต่พอ ตอนนั้นก็หายมาแบบสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย พอมาเห็นภาพอีกมันก็ มันก็กลับมาอีก แล้วแบบ อีกไปอีกแบบคือหนู
มันหลายเรื่องเราต้องทำงานของตัวเองอีก
ใช่ แล้วก็แบบเพื่อนก็ฝากดูน้องอะไรเงี้ย ในใจคือ
entertain ตลอดเวลาก็ไม่ไหวอะชีวิตอะ
อืม
ไม่เป็นไรนี่ไงเขาสัญญาเขาดูแลเจ้ไง
ไม่เห็นต้อง entertain ตลอดเลย
เออ
เศร้ามากก็ได้เราก็เป็นคน
ใช่
เป็นธรรมชาติของซานี้เลยดีแล้วเศร้าก็เศร้าของซานี้
เออไม่เป็นไร
จริงนะ
เออ ยิ่งยืนอยู่นี่มันยิ่งหนัก
ไม่เป็น